พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแรกนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า วันพฤหัสนะคะพี่น้อง หลังจากข่อยเลิกงานแล้วนะคะ ข่อยก็สิเฮ็ดแนวกินไปกินเฮ็ดงานมื้ออื่นนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งมีหยังติ อันมื้อนี้สิหมกหมูเอ้ยหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ นี่กำลังต้มนะคะเมืองครัวอีสานข่อยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ อันนี้ก็หมกอันอันกำลังต้มหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ถุงนี่แหละข่อยเอามาเคี่ยนนะคะ พี่น้อง ต้มปักประมาณจักสิบห้านาทีนะคะ ให้ความเปรี้ยวความหยังมันออกแต่ว่ามันบ่เปรี้ยวดอกนะคะ อันนี้พอกินได้อยู่เพราะเคยเคยซื้อมากินแล้วมันอบมันมันมันแซ่บอยู่นะคะ มาเบิ่งเครื่องปรุงนะคะ พี่น้อง เครื่องปรุงก็มีหมูสามชั้นนะคะ ใส่กระดูกหมูอ่อนนำนะคะ มันจั่งแซ่บเนาะยำกึดๆ แล้วก็มีหอมบัว แต่ว่าข่อยบ่มีผักอีตู่บ่มีผักขะแยงนะคะ พี่น้อง คือว่าไปไปร้านไทยแล้วมันมันมันบ่มีมันเบิดนะคะข่อยก็เลยสิใส่ตามที่มีนะคะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็อันใส่บักพริกไปนำน้อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือตำเครื่องเข้ากันนะคะ มีอันข้าวเบือ ตะไคร้หอม บักพริก เกลือนะคะ นี่คือขาดบ่ได้คือตะไคร้นะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็ก็สิเดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยค่ะ หลังจากที่ต้มหน่อไม้สุกแล้วแล้วนะคะ พี่น้องข่อยก็ใส่อันนั้นนะคะ ข่อยก็ใส่อันยะนางผงลงไปนะคะ นางผงคนก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไฟก็ยังเดือดอยู่เนาะ ในนางผง อันนี้นะคะ ปรุงรสได้ค่ะ ใส่อัน เครื่องที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือเรียบร้อยนะคะตำใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนี่ เกลือเราสิบ่ใส่หลายเพราะเราใส่ในเครื่องปรุงแล้วนะคะ แล้วก็ตอกพริกไม้ลงไปเลยนะคะ ใส่พริกไม้ลงไป มี ปลาแดกนี่ใส่มันไหล ใส่ลงไปนะคะ ยี่ห้อใดก็ใส่ลงไป เพื่อความนัวนะคะ เดี๋ยวก็จึงซีมมือสักก่อนนะคะ อันบูนี่ค่ะ โคเล่ใส่กับปลาแดกเลยค่ะ มันยังนัว นี่ค่ะ น้องเอ้ย โคเล่ใส่กันเลย นะคะ นี่เห็นบ่ เครื่องปรุง นี่ใส่ลงไปเบิดเลยนะคะ หมักพริก ต้นหอม เอ้ย ต้นหอมนี่ก็ใส่ตอนสุกดีกว่านะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้เด้นี่มันสิเปื่อยใส่กันเลยนี่ บ่ได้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  ต้นหอมนี่ก็ไว้ใส่ตอนเปื่อยบ่ ค่ะ ต้นหอมก็ใส่ตอนเปื่อยหรือตอนไหนบ่นี่ ใส่กันเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยโคเล่ก่อน ก็คิดว่าคงจะใส่หมดนี่ล่ะค่อยว่า นะคะ พี่น้องคะข่อยก็โคเล่ใส่กันนะคะ โคเล่โคเล่ใส่กัน ใส่ผงนัวลงไปนะคะพี่น้องใส่หลายนัวหลายใส่เข้าไปนะคะ <laughs> บางอย่างเราใส่ปลาแดกพี่ใหม่เข้าไปแล้วนะคะ เราก็สิใส่น้ำปลาเทิงไทยเทิงเห็ดนะคะพี่น้องมือเดียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเพื่อความนัวนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาเฮาเนี่ย คือว่าเฮาเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ค้างเลยนะคะ ค้างไปเลย นี่ มันก็สินัวใส่กันละบัดนี้พี่น้องเอ้ย นะคะส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งข้าวเบื่อทั้งปลาแดกปลาร้าผงชูรส น้ำปลานะคะเกลือนะคะ โคเล่ใส่กันให้เบิดเลยพี่น้อง นะคะ ทั้งหมูทั้งหยังนะคะ เดี๋ยวเราก็สิแต่ว่าเราก็สิใส่อย่างละเล็กละน้อยลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าย่านมันเค็มนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกกันเลยจ้า พี่น้องเบิ่งหมกหมูข่อยนะคะหมกหน่อไม้ใส่หมูข่อยนะคะ นะคะ โอ้ยอวดตัวมึงเนี่ยค่ะ เลิศบ่คะ นะ อืม ใส่หมูจุกๆนะคะใส่กระดูกอ่อนนำนะคะ ไปกินเฮ็ดงานมื้ออื่นนะคะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เฮ็ดเองนะคะมันจังอืม นะคะ หน่อไม้สองถุงนะคะ หมกนัวๆเห็นนะ ใส่พริกสดลงไปนำนะคะ นะคะก็จะค้างไว้ให้มัน อุ้ยเลิศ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 ปวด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 นะคะ อืม นะคะ บ่ได้กินคนเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปสู่หมู่กินนำนะคะ หมู่เฮ็ดงานนำกันนะคะ นะคะ อืม ซีมเบิ่งแล้วนัวคักพี่น้องเอ้ย อืม หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ อืม ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ